มาช้าเกินไปครับ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้เสียดายเสียดาย สวัสดีครับอยู่กับโบ๊ทจัดหนักครับ ไปดูรถกันดีกว่า วันนี้มาปั่นครับทีมงาน โอ้เสียดายมาช้าไปหน่อยครับ ทำนาปรังครับ14 ไร่ครับ ตรงนี้ ปั่น2 รอบครับแล้วก็ซ้ำนิดๆหน่อยๆ โอ้ เสียงหอน ดินแข็งมากครับเนี่ยโอ้ ปั่นแบบนี้สบายเลยครับ โอ้ ยกล้อให้ดูหน่อย <laughs> มาดูรถนี้ยกล้อนะ เดี๋ยวให้ดูยกล้อไหม เดี๋ยว ไม่ลอยครับไม่ยกเลย ไปไหนกัน ใส่เสร็จแล้วมั้ง โอ้ <laughs> ถ่ายตอนเสร็จพอดีเลยโอ้ อะไร อดอยู่เฮลเลย อดอยู่เฮล
วัดมานี่เลย โอ้ทำไมกินนี่ขนาดนักไปเป็นด้วยดิ วัดยังไงกัน
บ้านประมาณไร่ไงเลย ได้กี่ไร่
20
เดี๋ยว
21แล้วมั้ง
ใบคันหรือมาคัน
ไปคันน่ะเนาะ
อ๋อถ้าทำมาคัน21
โอ้ถ้าคันเดียว21ก็เกินไป
สี่พอยเลยมันดิ
ไปทางไหนนี่
ฮีไทยให้ลุงเกย มาเสร กระดำตะลง
มาเฟรน
หน่อยมาเสรเกิดกับปันนี่เลย
ตื่นหลังดิ
หน่อย ตัวขนาดต่อนี่
ฮะ
ตัวขนาดต่อ
น่าจะมาไปไหม
อ๋อ
โอ้เราตรองใจกู
ตรา
โอ้คงขนาดหน่อย
อ๋อหนู
เตือนนู่นเลย
โนมาสเรเอง
ฮะ
โนมาสเรเลย
เอ๊ะ
อ๋อมา
แถวนั่นน่ะ
เตือน อ๋อแถว
ทางเขา
แกลงไปเนาะ เหลืออีกประมาณ30 บิ้งครับ
เอาวันนี้ไม่ได้ขุดมันนี่
เตปลูกมัน ก่อน
เอ๊ะ ฮะ
ตัวปันตัว
เพิ่งจะตามเมียนดมตะลุงหน่อยหน่อย
น่า
เพราะว่า
ไปแล้วเดี๋ยวไป อีกที่หนึ่ง ขับรถไปดีกว่าจะไม่ต้องเดินกลับ มาดู49ขึ้นคันนาครับ โอ้ เรียบร้อย โน <laughs> ไอ้ ฝากระโปรงโรตารี่ครับ มันชนก่อนมันค้ำก่อน เลยถอยไม่ได้อะ อันนี้ตอนนี้ก็ น่าจะขันแขนกลางเข้าครับให้ฝาโรตารี่มัน ให้โรตารี่มันยกสูงกว่านี้อีก เดี๋ยวเจาะใกล้ๆกัน ได้ไหม ได้ ยังดีนะครับที่ดินมัน ยกได้สูงนะ มาดูขึ้นตรงนี้นะ อ๋อ <laughs> เอามาดู49หาทางขึ้นนะ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย โน สไลด์เลย <laughs> เกือบจมครับ โอ้49เรียบร้อยแน่นอนนี่งานนี้นี่ <laughs> เจอวิ่งจมอีก ดู49จะหาทางขึ้นตรงไหนครับ อ่ะพุ่งเลย จิตเลย อันนะ อันนะ <laughs> เกือบครับเกือบจม ตอนนี้ยังใส่เมื่อกี้ยังใส่เจ้าของรถนี่ ตกใจแน่นอนเลยครับ เกือบติดแล้ว โอ้สกี้ใคร
นี่กระบะนี่ก็ในกระบี่มา
โอ้สกีเบี้ยวเลย สกีหลุดเบี้ยวเลยครับ อันนี้นี่ อันนี้นี่ อ๋อ หักมา หักแล้วบิดเลยครับ หักไป49
វារៀនហក់រីនេះហៅគូទៅលើតែប្រាប់ថាខាងក្រវ៉ាត់ជា
อืม
គិតម្លេះ
โอ้ขับซี่เต็ก มอยเจ๊ง ต้องมาคุย
ទៅចប់ ดัน นาទីឈ្មោះ
ครับ
ដានគេអាចជ្រុងគេយកយ៉ាបើបានដាក់ផាពីគូយកនិយាយគយគូគយគូគយ
จงรถมา เห็นไปดิ ไว้ตัวก็ยังหนาที่